พาเมียมาเดินงานสวนหลวง Expo หน่อย กองทัพหมึกกระตอยทอด แบบหมึกไข่ด้วยนะฮะอืม
นี่แน่ เอาความสุขอันดับใดบอกเขา
ใช่ฮะ จิ้มแบบนี้ยืนกินหน้าร้านนี่โคตรได้ feel เลยอะ
ชิมนิดหน่อยจะได้รู้ว่าต้องซื้อเพิ่มหรือเปล่า
ให้หนึ่งบาทให้ไส้เยอะนะเอาจริงไม่น้อย และนี่สีสันของเราดูความเดือดยังมันกับมะม่วงอยู่เลยอร่อยมาก จัดเต็มๆเลยอ่ะ โหที่รัก
ซื้อกลับบ้านด้วยได้ไหม
เลิศ เอาเลย มา อือหือ ลุยเลย
แซ่บซีด
โคตรเลิศอ่ะ
งานเขาปิดกี่โมงเนี่ยสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มมาทันไหม
ขายที่กี่โมง
อุ้ยเขาอ่านเที่ยงคืนสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มทันนะ
เที่ยงคืน ดูที่น้ำตาลได้เลย
อ่านที่อ่านดิ
สวนหลวง Expo เทศกาลอาหารอร่อยและหุ่นโคมไฟ
และหุ่นโคมไฟ
ไม่ใช่ที่รักนี่เมียค่ะไปมากินร้านเลยดีพาเมียไปกินยำกันเลยดีกว่า
และหุ่นโคมไฟ
โอ้เจ็บปวดเจ็บปวด และร้านนี้นะฮะมะม่วงน้ำปลาหวานนครปฐมเมียผมไม่บ้านแน่นอนมะม่วงเบาต้องโดนแล้วแหละเอาเอาอะไรมา
ลาวโบราณแล้วก็กะปิหวานน้ำปลาหวานจ้ะ
อ๋อลาวโบราณกะปิหวาน
มะม่วงเบายำพริกกะลาวจ้ะ
มะม่วงเบายำพริกเกลือลาวนะฮะเอาเจ๊เจ๊จัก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  มาของโปรดของเมียฉัน
อืมน้ำลายไหลเลยอ่ะ
อาลุยเลย ฉันก็ไหลเหมือนกัน
อืมอร่อยมาก
โอ้ฉันน้ำลายไหลเลยที่รักโอ้นี่เป็นหมึกกระตอยไข่นะฮะทอดเลยลงทอดเลย โอ้โหกระตอยไข่
เป็นไข่แบบนี้เลย
อ่ากระตอยไข่แท้ๆเลยเฮ้ยหมึกไข่แน่นมาก
โอ้โห
ดูดิหมึกกระตอยไข่อย่างดี อืม มันจิ้มดีด้วย
แน่นทุกตัว
อืม อร่อยมากนี่ร้านนี้เลย
หมึกโวยวายนะคะ
หมึกโวยวายนะฮะยำปูทะเลแตกร้านนี้จะบอกว่ายำแซ่บมากแซ่บจริงๆอุ๊ยมีเจอตัวเองด้วย มาแล้วเครื่องร้านนี้แต่ยันนี้อย่างดีเลย หอยเหยอะไรนี่ มีปูด้วยปูม้า เพียบ โอ้โหความสุขของภรรยา
ร้านนี้เขามีซีฟู้ดเยอะนะ
คือการที่กินยำมะม่วงนะมีแซลมอนให้ด้วย
แต่เรากินมะม่วง
เออเอาเลย เอาตามใจฝันวันนี้
อืม
อร่อยน้ำยำดี
แต่เราบอกเขาว่าเอาไม่ติดไม่ติดหวาน
อ่าใช่ ปูม้า ยำนี่อร่อยมากจริง โอ้ หมูต้น อันนี้ยำโคตรดีอ่ะ
โอ้โหโอ้โห เส้นมันติดกับเครื่องที่มันแน่นมากข้างใน
อืม มีไข่ด้วยงับเลย
ใครอยากจะใส่อะไรก็บอกเขาไปเขามีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะจ๊ะทันทัน
อืม อร่อยจริง อ่อนนุชห้าสิบเอ็ด
ออนนุชห้าสิบเอ็ด
เด็ดมากเอาด้วยมา
อ่ะอีสานหมูพวงพวงละสิบบาท ข้าวเหนียวรสเพิ่มมันร้อนจี
ข้าวเหนียวโคตรร้อนอ่ะหมูพวงพวงละสิบบาทกับข้าวเหนียวอันนี้ก็สิบบาทเหมือนกันใช่ไหม
อ่าสิบบาทก็ไปเดินเล่นได้แล้วนะจ๊ะ
โอ้โหเอา จิ้มจิ้มอย่างนี้เลย อันนี้หมดนี้ยี่สิบมาลุยเลย
เอาเธอกินทั้งพวงเลยเหรอ
อืม จ้ำขึ้นมา อืมอร่อยจริงติดมันด้วย
เอ้ยหมูมันต้องกินมันๆ
อืม เอาน้ำเลย
เธอต้องรู้สิฉันกินน้ำอะไร
ส้มมะนาวปั่น
เพราะเธอเห็นแล้วเหรอ
แน่นอนเลย ถามเมียเรียบร้อยแล้วส้มมะนาวปั่นเอาร้านน้ำปั่นร้านนี้ มาเลยดู แจ๋ว แล้วร้านนี้นะฮะกนหนิงนะ โอ้โหต้องบอกว่าชาเขาเนี่ยอร่อยมาก
ชาชีสชาชีส
ที่นี่เทชาแล้วชาลงไปแล้ว โรยผงด้วยอ้าว burn ไฟ
โอ้โหนุ่มๆเลย
burn ไฟข้างบนพร้อมเรียบร้อยเลยอ่ะ มันอร่อยมาก
มันอร่อยมากอ่ะ
คำนี้มันอร่อยมาก
กินชาไปด้วยค่ะ
แล้วชาเขามันไม่เลี่ยนไง
ได้เดี๋ยวซื้อกลับเป็นขวดก็ได้
มันกินมันๆอย่างเงี้ยน้ำลายไหลมันมันอย่างเงี้ยเรากินชาไปมันตัดรสชาติกันดีมากเลยมันแก้เลี่ยนไปเลยโคตรอร่อยอ่ะ
นี่
แม่ชิปขนมเบื้องชิ้นละหนึ่งบาทเท่านั้นนะฮะร้านนี้
หนึ่งบาทก็มาเดินได้แล้ว
เออแล้วเข้ามาเป็นคู่เลยเนาะเวลาตักตักเป็นคู่เลยใช่ไหมฮะนี่นี่นี่หยอดเลยหยอดหยอดหยอดเร็วมาก ชิ้นละบาทเดียวเองอ่ะ
กินเพลินๆ
อร่อยด้วย ร้านนี้ขนมเบื้องหนึ่งบาทมาลุยดูเด็ดสิบบาท happy เลย ไข่เต่าร้านนี้หลากสีหลายสันมากแล้วดูในกระทะ นี่ นี่ไข่เต่าลุยเลย อ่าไม่ร้อนได้อยู่
ไม่ร้อนเหรอ
แล้วกรอบด้วย อืมกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
เอ้ย
อืม
นุ่มในจริง
แล้วนี่ของโปรดเมียผมเลยนัชชาขนมต้มมะพร้าวอ่อนนะฮะนี่กำลังต้มลงไปเลย นี่คือมะพร้าวอ่อนนะฮะเดี๋ยวมาคลุกกัน
อ่อนจริงๆนี่
นี่นี่นี่ลงมาคลุก่แบบนี้
นี
โอ้โห
เขาคลุกให้เลย
อ้าวจิ้มขึ้นมาให้เราเลยแบบนี้ ขอบคุณมากๆครับ
อืมอืม
ดีไหมโอ้ยืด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 
อืม
โอ้โหไส้ข้างในอย่างดีเลยอ่ะมันม่วงนะฮะอันนี้ อือ
อืมนุ่มจริงอะไรจริง
หือ นุ่มมาก อร่อยมาก
แล้วเขาทำใหม่ๆใหม่ๆตลอดเวลา
โคตรอร่อยเลย
โอ
สองร้อยสี่สิบ้
สดไหมสดไหม
เอาโลนึง
สดไหม
สดไม่สดดูดู จับนี่นี่สดสดแน่นอน ว่าดีเรื่องความสดนะฮะ
สดจริงอะไรจริง
สดจริงๆน้ำจิ้มแซ่บเลยเด็ด
แล้วน้ำจิ้มเป็นไง แซ่บเลยแซ่บเลย
ร้านนี้ตำได้
น้องกันขายหอยค่ะลูกตามแล้วค่ะไปค่ะ
เด็ด ผลประกอบการสวนหลวง Expo นะฮะมาเดินได้ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบสามนี้นะฮะอีกไม่กี่วันของกินเยอะอร่อยเยอะ
มีที่มีที่จอดรถระวังรถค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับไปไปลุย
กลับไปหาลูกค่ะ
เออไปให้ไปลุยกลับไปหาลุยกว่าไปกลับบ้านครับ